ไม่มีใครล้มพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ได้ นอกจากพวกเขา3คนจะล้มกันเอง สนิมเกิดจากเนื้อในเหล็ก กลยุทธ์ ที่ฝ่ายตรงข้าม ที่เรียนยุทธศาสตร์ทางการเมืองทางการปกครองมาเนี่ย เขาวางหลักในการล้มคือหลักการแบ่งแยกศัตรู แบ่งแยกศัตรูตามกลยุทธ์ที่3และเอาศัตรูรบกับศัตรูตามกลยุทธ์ที่33ในตำราซุนวูเมื่อ450 ปีก่อน ผมพูดหลายครั้ง นี่คือวิธีการล้ม3ปอ ต้องทำให้แตกกันต้องทำให้แยกกัน ต้องทำให้ขัดแย้งกัน จึงจะสามารถในการล้ม3ปอได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องของกลยุทธ์ในการล้ม พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์คณะรัฐประหารที่ยึดอำนาจเมื่อ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 16:30 น.ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะฮะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ช่วงที่อยู่ที่นั่น
เพราะผมไปอยู่นอกผมโดยยุ่งเลย
ได้สอบถามได้พูดคุยกันไหมคะในเรื่องการเมืองอะค่ะท่าน
ส่วนสสพรรคเศรษฐกิจไทยตอนนี้ 13 สสยังผนึกกำลังจับมือไปไหนไปกันค่ะล่าสุดมีรายงานว่าเข้าพบพลเอกประวิตรที่มูลนิธิป่ารอยต่อแต่ก่อนหน้านี้ก็ได้หารือกันแล้วเบื้องต้นคือจะทำงานกับพลเอกประวิตรค่ะแต่ด้วยเงื่อนไขของกฎหมายจึงย้ายพรรคยังไม่ได้ลาออกไม่ได้หรือว่าอาจจะใช้แท็กติกเดิมที่เคยออกไปจากพรรคพลังประชารัฐอันนี้ก็ต้องติดตามกันว่าจริงหรือเปล่าค่ะส่วนกรณีการสอบเงินบริจาคพรรคพลังประชารัฐจากนายทุนจีนจำนวน3ล้านบาทนั้นนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็เปิดเผยค่ะว่ายังอยู่ในชั้นการสอบของคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงของนายทะเบียนพรรคการเมืองตามกรอบก็มีเวลา30วันและสามารถขยายเวลาได้ค่ะทั้งนี้มีรายงานด้วยนะคะว่ากรณีเงินบริจาคดังกล่าวนั้นเป็นเคสที่กกต.ไม่เคยเจอมาก่อนโดยเฉพาะจะต้องดูว่าจะมีใครเป็นผู้ชี้ขาดว่าเงินบริจาคดังกล่าวเป็นเงินที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและตามกระบวนการนั้นนะคะกกต.ต้องเรียกคนในพรรคพลังประชารัฐมาสอบด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็มีข้อเรียกร้องประมาณนี้ครับ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นะครับ วันนี้นะครับพวกเราทะลุฟ้าและประชาชนนะครับ เรามาเรียกร้องนะครับความรับผิดชอบจากสตช.จากเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมานะครับ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ในการเคลื่อนไหวของประชาชนที่ถนนดินสอวันที่ 18 ที่ผ่านมาเนี่ย มันปรากฏการสลายการชุมนุมนะครับโดยใช้ความรุนแรงจากเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะครับ มีการสลายการชุมนุมกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้จับกุมทั้งหมดเนี่ยมีผู้ถูกจับกุมทั้งหมด25ราย มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ย14ราย โดยมี ผู้บาดเจ็บสาหัส1ราย นั่นคือพายุดาวดินนะครับเพื่อนของเราเนี่ยถูกยิงที่ดวงตาข้างขวาจนตาบอดนะครับ เป็นการยิง ด้วยกระสุนยางในระยะจ่อนะครับเป็นการจ่อยิง มันไม่ใช่การใช้อาวุธในการควบคุมฝูงชนที่ถูกต้องตามหลักสากลนะครับ การกระทำมันป่าเถื่อนดังกล่าวนี้เนี่ย นะครับมันก็มีที่มาที่ไปของมันอยู่เช่นกันนะครับซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ย มันก็จะไปสอดคล้องกับข้อเรียกร้องของพวกเรา3ข้อที่พวกเรานำมาวันนี้เนี่ยนะครับ ข้อแรกนะครับ มันจะสามารถแก้ไขเยียวยาความเสียหายเบื้องต้นได้ก่อนนะครับนั่นก็คือสตช.ต้องออกมาขอโทษนะครับต่อกรณีดังกล่าวนะครับข้อที่2ต้องชดใช้ค่าเสียหายต้องเยียวยาค่าเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ข้อที่3ต้องเปิดเผยรายชื่อของผู้ปฏิบัติงานทุกครั้งในการปฏิบัติงานครั้งต่อๆไปเองก็ต้องเปิดเผยรายชื่อ ต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดการตรวจสอบจากภาคประชาชน ในสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 เนี่ยครับ เจ้าหน้าที่พฝเนี่ย ได้เข้ามาปฏิบัติการสลายการชุมนุมโดยใช้ความรุนแรงอย่างป่าเถื่อนมากๆทุกคนในนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนในนั้นเนี่ย อำพรางตนเองนะครับไม่ติดป้ายชื่อ นะครับ ทำให้พวกเขาเนี่ย สามารถกล้าที่จะทำ พฤติกรรมบางอย่างที่ป่าเถื่อน ที่เขาไม่สามารถทำได้ในช่วงเวลาปกติแต่เมื่อเขาอำพรางชื่ออำพรางตัวเองเนี่ย เขาก็จะมีความกล้าในการทำเรื่องที่มันก้าวร้าวมากขึ้นนะครับ ในวันนี้เองเราจะสังเกตว่าตำรวจบางส่วนเองก็ไม่ได้แปะป้ายชื่อในการออกมาควบคุมฝูงชนรอบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นแบบเนี้ย มาตั้งแต่ปี 63 นะครับ การที่ตำรวจไม่ยอมเปิดเผยตัวตนเนี่ยในการปฏิบัติงานเนี่ยมันแสดงถึงอะไรได้บ้างนะครับ ในงานวิชาการ เกี่ยวกับจิตวิทยาของคณะจิตวิทยามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะครับได้อธิบายเรื่องนี้ไว้ว่ามันเป็นภาวะนิรนามนะครับหรือ anonymity ภาวะนิรนามดังกล่าวเนี่ย มันจะทำให้บุคคลเนี่ย มีแนวโน้มที่จะแสดงออกในพฤติกรรมที่ก้าวร้าวมากขึ้นแสดงความป่าเถื่อนมากขึ้นแสดงพฤติกรรมที่ตนเองเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจในสภาวะปกติมากขึ้น นะครับ ความนิรนามเหล่านี้เนี่ย มันมีอยู่ด้วยกัน3แบบนะครับ1ความนิรนามจากการไม่เปิดเผยชื่อ หรือไม่เปิดเผยตัวตน 2ความนิรนามจากการมองเห็นนั่นก็คือเป็นการกระทำโดยที่ไม่มีใครเห็นนะครับ อันที่3ก็คือความนิรนามจากพฤติกรรมของตนที่ไม่อาจจะถูกรับรู้ได้นะครับ ซึ่ง ข้อเสนอของงานวิชาการชิ้นนี้เนี่ยบอกว่าความนิรนามเนี่ยจะทำให้บุคคลเนี่ยมีแนวโน้มที่จะก่อความก้าวร้าวมากขึ้นนะครับ ทีนี้ในแง่ของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีความนิรนามอยู่ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย มันก็ทำให้พวกเขานะครับ สามารถที่จะ หลบหนีการตรวจสอบได้ เพราะอำนาจที่พวกเขาใช้เนี่ยมันไม่สามารถมัดตัวของพวกเขาได้ทำให้พวกเขาเนี่ยปราศจากสถานะความรับผิดหรือที่ภาษากฎหมายเรียกว่า accountability นะครับ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะครับ
ในเชิงปรากฏการณ์นะฮะเราคงเห็นพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธนะฮะเรื่องของการจะย้ายพรรคบอกยังไม่ถึงเวลารอปีหน้าก่อน นะฮะพลเอกประวิตรก็บอกว่ายังไม่เคยพูดกันเลย นะฮะที่พลเอกประยุทธ์บอกว่าจะมีการย้ายพรรค หลังจากที่มีข่าวลือมาสารพัดเลยนะบอกว่าได้มีการคุยกันแล้วที่บ้านป่าลอยต่อนะพลเอกประยุทธ์ไปคุยเองก่อนหน้านั้นก็มีบอกไปคุยที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จะย้ายพรรคนะฮะ คนของพลังประชารัฐก็ปรากฏว่าคนหนึ่งก็จะไปคนหนึ่งก็จะอยู่เลขาก็จะไปกับพลเอกประยุทธ์ สับสนกับข่าวลือบางคนก็จะอยู่กับพลเอกประวิตร ไอ้คนที่อวยพลเอกประวิตรก็จะบอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเหมาะเป็นนายกรัฐมนตรีมีคนมีความพร้อมโน่นนี่นั่นพลเอกประวิตรก็ตั้งพี่ไพบูลย์ นะตั้ง เป็นคนจัดการเลือกตั้งขึ้นมาโอ้คนฝั่งประยุทธ์ก็อวยประยุทธ์คนฝั่งประวิตรก็อวยประวิตร อวยกันขี้แตกขี้แตนเลย นะฮะทำให้ประชาชนสับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่ผมจะนำมาเรียนเนี่ย เป็นกลยุทธ์การล้มพลเอกประยุทธ์ล้มพลเอกประวิตรและล้มพลเอกอนุพงศ์ ผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะฮะตั้งแต่ยึดอำนาจมา 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 16:30 น.พบจอมฟ้า3ชั้นหรือพบฉัตรมงคล หรือพบบัวตูม นะใช้สถานที่สโมสรกองทัพบกในการยึดอำนาจ พอยึดอำนาจเรียบร้อย กลุ่มที่ถูกจับตามอง ก็มีอยู่3 ป.กลุ่มเดียวพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์พลเอกประวิตร แล้วก็พลเอกประยุทธ์มีอยู่3คน ที่จับตามอง มีความพยายามจะล้มคสช.ตั้งแต่ช่วงรัฐประหาร พอเข้าสู่การเลือกตั้งก็มีความพยายามจะล้มอีก โดยตลอด กลยุทธ์ที่จะให้ล้มก็ให้คนใกล้ชิด ไปยุว่า จะต้องมีการเลือกตั้ง นำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งล่อให้เข้าสู่การเลือกตั้ง ล่อเล็งและล้ม ตอนนี้ปรากฏว่าไงล่อเข้าสู่การเลือกตั้งมาแล้วเร่งล่ะเร่งคืออะไร เร่งที่จะเข้าสู่กระบวนการล้มซึ่งรวมถึงล้มการปกครองด้วย ตอนนี้เราก็เห็นเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหามาตรา 112 ล้มต้องการจะล้มพลเอกประยุทธ์ต้องการจะเปลี่ยนแปลงการปกครองจะเป็นคอมมิวนิสต์จะเป็นบ้าบอคอหักอะไรเต็มไปหมดเลย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็ปล่อยข่าวจะมีการรัฐประหารมีการย้ายพรรค พลเอกประยุทธ์ขัดแย้งกับพลเอกประวิตร3 ป.แตกกันแล้วคราวนี้2 ป.แตกกันอีกป.ไม่เกี่ยว ซึ่งก็ปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธกอดกันมาตลอดละพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ไม่มีใครล้มพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ได้ นอกจากพวกเขา3คนจะล้มกันเอง สนิมเกิดจากเนื้อในเหล็ก กลยุทธ์ ที่ฝ่ายตรงข้าม ที่เรียนยุทธศาสตร์ทางการเมืองทางการปกครองมาเนี่ย เขาวางหลักในการล้มคือหลักการแบ่งแยกศัตรู แบ่งแยกศัตรูตามกลยุทธ์ที่3และเอาศัตรูรบกับศัตรูตามกลยุทธ์ที่33ในตำราซุนวูเมื่อ450 ปีก่อน ผมพูดหลายครั้ง นี่คือวิธีการล้ม3 ป.ต้องทำให้แตกกันต้องทำให้แยกกัน ต้องทำให้ขัดแย้งกัน จึงจะสามารถในการล้ม3 ป.ได้ ไอ้คนไม่เข้าใจกลยุทธ์ทางการเมืองโอ้ยพลเอกประยุทธ์ดีแยกพรรคออกมาเลยออกมาจากพลังประชารัฐ อีกคนบอกโอ้ยพลเอกประวิตรดีกว่าพลเอกประวิตรก็อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี ไอ้กองเชียร์หลาย กลับกลายเป็นแนวร่วมของชายผู้น่าสังเวช กระทำตัวเป็นคนหน้าทุเรศ ที่ตกเป็นเครื่องมือของเขาโดยไม่รู้ตัว ผมมาพูดแบบนี้เพราะผมเห็นทั้งรัฐมนตรี ทั้งสส ทั้งคนใกล้ชิดออกมาพูดกันทุกๆวันเลย โอ้ย้ายไปนั่นดีตรงนั้นมันดีอย่างนั้นนักวิชาการพูดกันใหญ่ แตกกันเมื่อไหร่ โดนเอาคืนเมื่อนั้นครับ 1,000,000% พลเอกประยุทธ์ แตกไปอยู่พรรคของคุณพีรพันธ์ เป็นพรรคที่ดีเป็นคนดี เมื่อไหร่แตกไป รัฐบาลล่มทันทีเพราะพรรคคุณพีรพันธ์ไม่มีสสแม้แต่คนเดียวพลังประชารัฐ พอมีคนแตกไปอยู่ของพรรคพีรพันธ์บ้างขาดความชอบธรรมในการเป็นรัฐบาลทันที ล่ม ดูอะไรในสภาล่มธรรมนัสก็ไปนะแตกกันเอง เห็นไหมสังเกตไหม กลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามใช้วิธีการแบ่งแยกศัตรูให้แตกกันเอง ทำไมก็ทำแบบนั้นนะ มันไม่มีวิธีอื่นแล้ว ที่จะเอาชนะ3ปอได้ อะไรทำให้3ปอแตกกันเองคืออำนาจ อำนาจมันทำไงมันบังตา คนที่ทำให้อำนาจบังตาได้คือใครทราบไหมฮะคนใกล้ชิด ใช่ครับพี่ดีครับนายถูกครับผม แล้วนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทุกคนจะกลับมาบอกชิบหายแล้วมึง ทุกรอบทุกครั้งไปถามเรียร้อยเหมือนกันเลย สำหรับใครที่มีลูกน้อง ไอ้พวกยุยงเลีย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  นี่คือกลยุทธ์ทางการเมือง ที่ผมเรียนหุ้นส่วน ทุกท่านผมทราบว่าหุ้นส่วนทุกท่านนั้นนั่งดูผมอยู่แล้ว ให้พิจารณา ไอ้ลูกน้องใกล้ตัวเนี่ย เป็นตัวที่อันตรายยุยงส่งเสริมเขาเล่าว่า เพราะฝ่ายตรงข้ามใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองทางการทหารเป็นสำคัญ แต่ หลักการต่อต้านข่าวกรองมันเข้าสู่การแบ่งแยกศัตรูและให้3ปอสู้กันเองรบกันเองฆ่ากันเอง เขาให้นั่งดูเฉยๆ ในตำราซุนวูในตำราสามก๊กฮกเกี้ยน ในตำราพื้นฐานของตะวันตกมีเขียนได้หมด วิธีการเอาชนะโดยใช้ปัญญาโดยไม่ใช้กำลัง ทำลายคนที่มีกำลังโดยการใช้ปัญญา สิ่งเหล่านี้คือกลยุทธ์พื้นฐานนะ ไม่ได้พิเศษพิสดาร กลยุทธ์วุ่นวะวุ่นวายเหมือนโควิด -19 ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจปฏิรูปประเทศ อันนั้นลึกซึ้งกว่าเยอะอันนี้มันพื้นฐานนั่นที่เขากำลังเล่นงาน3ปอเนี่ย โคตรง่ายเลย พอรู้ตัวทีก็เฮ้ยไม่ไปละไม่ไปละยังไม่รู้อีกไม่รู้ไม่รู้ตอนแรกจะไปละ ผมเรียน ให้หุ้นส่วนตั้งสติให้ดี นะครับตั้งสติให้ดี ในดีย่อมมีเสีย ในเสียย่อมมีดี ที่ผ่านมากลยุทธ์ที่เดินคือกลยุทธ์ แนวกันชนพลเอกประวิตรจะเป็นแนวกันชนทุกเรื่องให้พลเอกประยุทธ์ กลยุทธ์นี้ก็เดินดีอยู่แล้ว นะฮะ การถูกแบ่งแยกเกิดจากใครคนใกล้ชิดทั้งนั้นเนี่ยเป็นคนแบ่งแยก สิ่งเหล่านี้คือกลยุทธ์ ในการล้ม3 ป.แต่จะล้มได้ไม่ได้ อยู่ที่ทั้ง3ท่านว่าแม่นยำในยุทธศาสตร์หรือไม่และรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนมากน้อยขนาดไหนถ้าพลาด ก็จะตกเป็นเครื่องมือของการเมือง เพราะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เนื้อแผ่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรง พระเจริญ